คุณตาสวนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาสวนครับท่านผู้ชม คุณตาเองก็เวลาฝันเห็นเลขก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำมากครับท่านผู้ชมครับ ในงวดนี้คุณตาสวนก็บอกว่าฝันแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นเนาะครับ เรามาถามเรื่องราวสารทุกข์สุขดิบของคุณตาก่อนเนาะครับก่อนจะให้คุณตาเล่าความฝันให้ฟังครับ คุณตามื้อนี้หนาวหนาวบ่ครับผม
หนาวอยู่ครับ
หนาวแห้งเนาะคุณตา
หนาวอยู่ฝนตกนี่ก็สิหนาว
ครับใส่เสื้อแขนยาวเลยเนาะ ครับ เมื่อกี้คุณตานอนอยู่ในห้องครับท่านผู้ชมครับ ผมก็เลย ให้คุณยายไปตามให้ครับ เพราะว่าคุณตาว่ามื้อนี้ฝนมันตกตั้งแต่เช้าแล้วเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับ แล้วก็หนาวนำครับ ตัวของคุณตาเองก็ คืออายุหลายแล้วเนาะคุณตามันก็สิหนาวง่ายเนาะ
ครับ
ครับครับแล้วช่วงนี้สุขภาพเป็นจังไดครับ คุณตาครับ
มันก็พออยู่อยู่ครับ
แข็งแรงอยู่เนาะ
ครับ
ครับบ่เจ็บป่วยอีหยังเนาะครับ
บ่
อืมครับ แล้วคุณตากินข้าวหรือยังครับ
กินแล้วครับ
มื้อนี้คุณยายเฮ็ดอีหยังให้กินครับผม
ยายเราอย่างเรา
จำได้บ่มื้อเช้านี้กินข้าวกับหยังครับ
แล้วว่าเราอันนั้น อย่างอุ่นอุ่นลาบหมู
อ๋ออุ่นลาบหมู
ครับละลูกมันเอามาให้แล้วก็เลยกินมาหมดก็เลยยายเอาใส่ตู้เย็นไว้
อ๋อ
เอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอามาอุ่น
ครับครับ แซ่บบ่ครับ
ก็แซ่บแน่อยู่ครับ
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเที่ยนี้ให้คุณตาเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังแน่เนาะ
ครับ
คุณตาฝันตั้งแต่มื้อใดครับผม
ฝันเมื่อคืนนี่ครับ
อ๋อจำได้แม่นบ่ครับ
จำได้อยู่
ครับ เห็นบอกว่าบ่ได้เห็นเลขบ่ครับ รอบนี้
บ่เห็นเลข
แต่สิตีความฝันเอา
ครับ
ครับ เดี๋ยวให้คุณตาเริ่มเว้าเลยเนาะ
ครับ
คุณตาฝันว่าจังไดครับผม
โอ้ย ผมฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่ายายเพิ่นไปหาหมู่เพิ่น
ครับ
ไปหาหมู่เพิ่นบัดนี้ก็เลยมาเฮือน ผมมาเฮือนมาเฮือนก็เลยมาหุงข้าว
ครับ
หุงข้าวเขาก็เลยว่า ผมก็เลยว่าได้หยังได้ให้กิน ไปสิพาไปยำกบเพิ่นน่ะกบมันเข้าง่ายมันโดนอยู่ในขี้ต้มเพิ่นว่าจังซี่
ครับ
มันก็ไปคั่นคั่นไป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 บัดพ้อกบมันก็เต้นเข้ามาหาผมผมก็หนีปั๊บเลยแบบนี้เลยนะ
อืม
ผมก็หนีไปนี่กะกบตัวนี้ด่าไปต้มให้หมูกินกิน
ครับ
กินกับข้าว ก็เท่านั้นผมก็พันได้เท่านั้นเองพันสั้น
ครับท่านได้กินบ่ครับกบ
กินอยู่
พอได้กินอยู่เอาไปเฮ็ดกินอยู่แม่นบ่ครับคุณตา
ครับ
ครับกบจักโตครับคุณตาครับ
กบตัวเดียว
กบมีตัวเดียว
ครับ
มันกระโดดเข้ามา
มันกระโดดเข้ามามันก็หนีไปเลย
ตัวใหญ่บ่ครับ
ใหญ่อยู่กบ
โอ้กบตัวใหญ่ได้กินในความฝันกินแซ่บบ่ครับคุณตา
แสบอยู่
ครับตัวของคุณตานี่ในเรื่องจริงกับมักกินกบแม่นบ่ครับ
ครับ
ป่นส่วนมากเฮ็ดเมนูอีหยังครับคุณตาครับ
ปน
ป่นเนาะ
ครับ
กินกับหนึ่งผัก ส่วนมากเนาะคุณตา
ครับ
ส่วนมากสิเฮ็ดป่นกิน
ปนแล้วก็หาผักลวก มาจิ้มแจ่วกิน
ครับครับ
กับข้าว
แปลว่ารอบนี้คุณตาสวนนี่คุณตาครับแล้วหากคุณตาฝันแบบนี้เนาะคุณตาว่าฝันดีบ่ครับตามความคิด
ดีอยู่ครับผมว่าดีอยู่
อ๋อ
ดีจนเอาไปจับกบผมไปงมกบกบเต้นเข้ามา แต่เจ้าของมันก็หนีไปเลยหนีจะได้เอาไปต้มให้หมูกินอยู่
ครับ หมู่ก็ได้กิน
กินน้ำกันนั่นแหละ
ครับ กินจนอิ่มแซ่บนำเนาะ
ครับ
ครับกบตัวใหญ่แม่นบ่ครับคุณตา
ครับกบใหญ่อยู่
อ๋อครับครับแปลว่าคุณตา ถ้าฝันแบบนี้คุณตาว่าเป็นฝันดี ครับสิมีโชคมีลาภบ่ครับคุณตาครับ
ครับ
ครับครับโอเคครับคุณตาครับแล้วถ้าฝันแบบนี้เนาะ คุณตาสิตีตัวเลขจังไดครับ
97
คุณตาสิตีเอา97
ครับ
9คือกบ
ครับ
จับคือ7จังซี่บ่ครับ
ครับ
97เนาะ
ครับ
ครับระหว่าง6 7เพราะว่า9กับ6เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับแล้วกบมันกระโดดใส่คุณตาเนาะ
ครับ
ครับ กบตัวใหญ่กระโดดใส่คุณตาครับท่านผู้ชมแล้วคุณตาก็เอามือหนีบไว้บ่ครับคุณตามันเข้ามาตรงจักแร้นี่เลยบ่ครับ
ครับ ครับบ่นี้มันหนีมันเข้ามานี่เขาก็หนีไปสิเลยนะ
มันบ่หนี
บ่หนีบ่ได้แล้วหนีไปแล้ว
ครับมันอยู่เลยแม่นบ่ครับคุณตา
ครับ
อ๋อครับครับคุณตาสวนบอกว่าคุณตาเกิดพ.ศ.อหย่างนะครับ
พ.ศ. 83
2483
ครับ
ครับ เมื่อกี้ผมไล่เบิ่งให้ครับท่านผู้ชมครับคุณตาอายุ85ปีครับ คุณตาสวนนะแต่ก่อนผมนึกว่า88 89แล้วเนาะ ครับพอมาไล่เบิ่งคุณตาบอกว่าคุณตาจำพ.ศ.ได้ครับ ท่านผู้ชมครับ2483แล้วคุณตาผมก็เลยมา ลบ ลบให้เนาะครับลบบวกคูณหารให้ครับก็คือคุณตาอายุ85ปีปีนี้ครับคุณตาเกิดเดือนยังครับจำได้บ่ครับผม
ครับ เดี๋ยวนี้จำบ่ได้หรอก
เพราะว่าสิมี FC เพิ่นถามมาอยู่เนาะเพราะว่ากบมันกระโดดใส่คุณตา
แต่ว่า ครับ
คุณตาว่าสิเว้าอีหยังนะครับ
บ่มีแนวหรอก ว่ามันผันจ่อๆใส่ซ้ำนั่นเอง
ครับ แล้วก็กินกบเนาะคุณยายตีให้เพิ่มอีก99บ่ครับคุณตา ตามนี้เลยแม่นบ่ครับ แม่นบ่ครับที่ให้ผมเขียนเนาะ
จังหวะแหละแต่ที่แปลใส่ด้วยตัวนั้นแต่ผมตีให้87เหรอ
ครับ ครับ อันนี้คุณตาคุณยายตีเพิ่มให้ ครับ แฟนของคุณตาครับ แต่คุณตาสวนนะครับ ตีให้97ครับท่านผู้ชมครับ ก็สิมีอายุของคุณตาเนาะ
ครับ
85 แล้วก็พศเกิดครับ2483ครับก็คือตามนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ฝันของคุณตาสวนครับ ที่ผมวงกลมไว้ให้คุณตาชอบเลข 97 ครับ เพราะว่าได้จับกบครับท่านผู้ชม แต่กบตัวนี้มันกระโดดเข้ามาหาตัวของคุณตาเนาะแล้วคุณตาก็เอาแขนหนีบไว้เลยครับท่านผู้ชม
ครับ
อยู่มับเลยเป็นบ่ครับคุณตา
ครับ
หนีบ่ได้ หรือว่าเลขมันสิออกตัวนี้คักๆครับคุณตา
ครับ
97 ครับ ระหว่าง 67 ครับ แล้วก็คุณยายแฟนของคุณตาสวนครับ ตีให้99ระหว่าง66ครับท่านผู้ชม แล้วก็ระหว่าง92นำเนาะครับ อายุของคุณตา 85 ปีครับ แล้วก็มีพศเกิดของคุณตา 2483 ครับที่ผมขีดเส้นใต้ไว้ให้เนาะครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับ เนื้อหาในความฝันก็มีประมาณนี้ครับ เพราะว่าในรอบนี้คุณตา ฝันไม่ได้เห็นตัวเลขเนาะ
ครับ
ทุกรอบส่วนมากสิเห็นตัวเลขหรือว่าเขามาบอกเลขเนาะครับ คุณตา
ครับ
ครับครับ งวดนี้มักบ่ครับ
มักอยู่
คิดว่าเลขสิมาอยู่แม่นบ่ครับคุณตา
ครับ
อ๋อ
ก็ถือว่าจะมาอยู่นะก็มันเป็นใส่พักวันนี้ไปเลยมันก็อยู่ก่อน
ครับ ขอให้ออกเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจะจบคลิปเนาะครับ เดี๋ยวให้คุณตาสวนอวยพรให้ลูกหลานหน่อยเนาะ
ครับ
ครับ คุณตาครับ
สาธุ ว่ามีโชคมีลาภเลยเด้อเลขนี่ก็ให้ออกดีในเด้อสา
ครับ ขอบคุณครับคุณตาครับ
ธุให้มีโชคมีลาภปรารถนาแนวใดให้ไหลหลังเข้ามาเด้อสา
ครับ
ธุ
FC ถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะคุณตา
ครับ
ครับ ขอบคุณคุณตาหลาย ๆ ครับผม
ครับ